สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเล่านาทีศึกยุทธนาวีฝีมือโจ๋ต่างถิ่นยกพวกตะลุมบอนแพแทบล่มลูกค้าอื่นสุดช็อกจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อชยานันท์ได้โพสต์คลิปกลุ่มวัยรุ่นหลายสิบคนเปิดศึกวิวาทกันอย่างชุลมุนบนแพลอยน้ำท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยความระทึกกลุ่มวัยรุ่นวิวาทกันจนแพลอยน้ำเอียงไปข้างจนเกือบล่มกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ 2 มีนาคมผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แก่งคันสูงอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญโดยนางสาวกัญญาวีผิวทองอายุ 36 ปีพนักงานของแพเปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุไม่ใช่วัยรุ่นในพื้นที่แต่เป็นวัยรุ่นที่มาจากอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารโดยกลุ่มวัยรุ่นอาจจะมีเรื่องกันมาก่อนแล้วมาเจอกันที่แพจึงเกิดการเขม่นกันขึ้นและเปิดศึกวิวาทกันพอเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นตนเองก็กลัวจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวกลัวนักท่องเที่ยวไม่กล้ามาเที่ยวเพราะช่วงนี้เข้าฤดูร้อนจึงทำให้น้ำโขงลดลงนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันเยอะและอาจจะทำให้เสียรายได้ในช่วงนี้ด้านแม่ค้าที่ขายของอยู่ใกล้เคียงกับแพดังกล่าวเปิดเผยว่าตอนที่เกิดเหตุตนขายของอยู่ข้างบนไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่ได้ยินแต่เสียงกรีดร้องมารู้ว่าเขามีเรื่องกันก็ตอนที่มีการโพสต์คลิปและแชร์ต่อๆกันในโลกโซเชียลแล้วนายอานนท์เข็มรัตน์อายุ 48 ปีหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนที่แก่งคันสูงเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันอยู่ข้างล่างใช้ขวดแก้วที่ถือมาจากที่อื่นแทงกันทำให้มีกลุ่มผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บ1รายพอดีสักพักมีอปพร.เข้ามาห้ามกลุ่มวัยรุ่นจึงพากันแยกย้ายกลับปกติเท่าที่ตนเคยมาเที่ยวที่นี่ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนเลยสักครั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกเพราะปกติแก่งคันสูงจะมีการคุมเข้มมากแต่ช่วงนี้ยังไม่มีการเปิดให้เที่ยวอย่างเป็นทางการเลยไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาคุมดูแลเหมือนทุกปีที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ